เงินเหลืออีกส่วนหนึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราจะต้องทำงานต่อไปในส่วนของการพิสูจน์ทราบว่าในพื้นที่นั้นเนี่ยแล้วก็ที่บริเวณที่กระจายตัวออกไปอีกเนี่ยมันมีการปนเปื้อน อย่างที่เราพบ เป็นแพทเทิร์นลักษณะเดียวกันหรือไม่อย่างไรนะครับจึงจะสามารถที่จะสรุปแล้วก็พูดจากันได้ชัดเจนผมว่าตอนนี้เราอาจจะต้องอดทนที่จะทำงานในเชิงข้อมูลวิทยาศาสตร์ให้ให้มากกว่านี้นะครับเพราะว่าถึงตอนนี้เนี่ยทุกฝ่ายก็ defend ตัวเองตลอดนะครับผมคิดว่ามันมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่คือเราจะต้องมายอมรับความจริงแล้วก็มาหาความจริงร่วมกันสักที นะครับเราก็ดูแลด้วยกันพร้อมกันเพราะว่าทั้งห้าฝ่ายก็อยู่ในพื้นที่นะครับจริงๆผมเองไม่ได้อยู่ในพื้นที่เลยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นพยายามที่จะทำให้มันเป็นข้อมูลที่เป็นกลางมากที่สุดดังนั้นข้อมูลเชิงประจักษ์ของผมเนี่ยไม่ว่าจะหน่วยงานใดๆก็ตามสามารถที่จะขอไปเพื่อที่จะใช้เป็นข้อมูล ในในในการทำงานต่อไปได้นะครับอันนี้เป็นเป็นข้อมูลที่เปิดเผยแล้วก็ยินดีที่จะมอบให้หน่วยงานใดๆก็ตามที่จะขอ นำเอาไปใช้